ใครที่โดนหมายเรียกจากตำรวจนะครับ เป็นหมายเรียกผู้ต้องหานะครับ แนะนำเลยนะครับว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือปรึกษาทนายความก่อนนะครับ แล้วก็ควรจะหาทนายความเนี่ยที่มีความชำนาญในเรื่องของคดีอาญาด้วย เพื่อที่จะได้มีการนัดแนะกับตำรวจ แล้วก็เตรียมรูปคดีเตรียมหลักฐานทั้งหมดนะครับ ไปโต้แย้งกับคำกล่าวหาของตำรวจที่มีผู้ไปกล่าวหาเขาว่าเรากระทำความผิดอาญา ถ้าเราเตรียมตัวไปดีนะครับ เวลาขึ้นศาลเนี่ยพยานหลักฐานบางตัวเนี่ยที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยมันสามารถที่จะไปใช้บนศาลได้ แต่ถ้าเราไม่ปรึกษาทนายและไปให้ปากคำตำรวจ โดยไม่อ้างอิงเอกสารสำคัญบางตัวเนี่ยศาลอาจจะคิดว่าเป็นเอกสารเท็จที่เราเมคขึ้นมาก็ได้นะครับเช่นอาจจะเป็นพวกข้อความแชทพวกสัญญาอะไรต่างๆเงี้ยแต่ถ้าเราไปให้ในชั้นสอบสวนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่สำนวนตัวเนี้ยมันจะเข้าไปแล้วตำรวจอาจจะสั่งไม่ฟ้องก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าตำรวจยังสั่งฟ้องเนี่ยก็ยังสามารถขอความเป็นธรรมในชั้นอัยการได้ อาจจะเป็นคำที่แปลกหูหน่อยนะครับ ขอความเป็นธรรมในชั้นอัยการ แต่ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีช่องสักหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้อัยการสั่งไม่ฟ้องได้เหมือนกัน แต่ถ้าสั่งฟ้องก็อย่าซีเรียสครับ เพราะว่ายังไงก็มีประโยชน์ เนื่องจากว่าหลักฐานสำคัญพวกนี้มันจะเข้าไปสู่ในกระบวนการของกฎหมาย และถึงเวลาขึ้นศาลเนี่ยเวลาเราไปอ้างบนศาลเนี่ยมันจะดูน่าเชื่อถือในสายตาของศาลที่เป็นคนกลางในการตัดสินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดจำไว้เลยนะครับ ถ้าถูกหมายเรียกยังไงก็ต้องไปหาตำรวจ แต่ก่อนไปหาตำรวจปรึกษาทนายก่อน และถ้าเกิดมันถึงขนาดออกหมายจับแล้ว แล้วเรารู้ว่ามีหมายจับนะครับ ก็ปรึกษาทนายได้ยังทันอยู่นะครับ แล้วก็ให้ทนายเนี่ยวางแผนในการไปมอบตัว แล้วก็ต่อสู้คดีเหมือนกัน แต่เป็นไปได้โดนหมายเรียกเนี่ยก็ยังไงก็ปรึกษาให้เร็วอย่าถึงขนาดออกหมายจับนะครับ อาจจะมีผลต่อการประกันตัวในบางคดีที่อัตราโทษมันร้ายแรงและก็สูงมาก ยังไงก็ ถ้าอยากปรึกษาเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาเนี่ยปรึกษาทนายกรได้ที่เบอร์ 097-130-8451 นะครับ แล้วก็ยังสามารถติดตามในช่องทางเพจปรึกษากฎหมายฟรีจริงใจในการทำคดีนะครับ มีเบอร์โทรอยู่นะครับ แล้วก็ในช่องของ YouTube ปรึกษาทนายฟรี ยังไงก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับทุกคน สวัสดีครับ